สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel วันนี้เราก็อยู่กลางทุ่งนานะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเกี่ยวลูกข้าวกันนะคะลูกข้าว
เกี่ยวลูกข้าวที่ไหนพี่นุ้ย
ฮะ
มาหาปลา
นะคะนี่พี่โด่งลงแล้ว
เราเหมาเหมาสระไว้แล้ว
สองร้อย
อันนี้ ฮะ
สองร้อย
สองร้อยเอ่อตรงนี้
สาลูกเนี้ย เรามาถ่ายคลิปบ่อยมากแล้วได้ปลาเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่เพราะมันได้ปลา
ตรงนั้นนะมันจะเป็นรูระบายน้ำ ก็เลยดึงผักบุ้งนะไปอุดรู
รู้ ใช่รู้ปลา
เพื่อไม่ให้ปลามันไม่ให้ปลามันเข้าใช่ไหม
ปลามันออก
อ๋อ
ปลามันอยู่ในนี้ให้มันมันจะปุ้นออกไปโน่นปลาในนาปลาในนามีนะ
อ๋อ อ๋อ ก็นู่นไงจับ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 อยู่นู่นน่ะ
เออใช่ ไอ้กดมึงมาทำไม
อันนี้คือเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ้ย
แล้วเขาปล่อยสางข้าวไว้
นุ้ย
ฮะ
มันมาทำไมเนี่ย
ผู้จัดการ
มาเป็นภาระ มาเป็นภาระ
โอ้ยนกบินอะไรกันวนอยู่ตรงนั้นนะ
ถามมาได้ว่ามาทำไมมาเป็นภาระ
นกกระยางนกกระยาง
เดี๋ยวมึงฟังพี่โด่งพูดดิ
ฮะ
ที่กดเขามาเป็นภาระเขามาน่ามาเป็นนายทุนหรอก
อ๋อ พี่โกดว่าไง อ้าวมันยอมรับเว้ยเฮ้ยมันไม่เถียงเว้ยเฮ้ย นี่นะคะที่พี่โด่งเดินเดินเก็บ เก็บผักบุ้งอะไรเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนกวนให้ปลามันตื่นบางทีปลามันนอนหลับอยู่ไง กวนให้ปลามันตื่น ปลามันนอนหลับอยู่นะคะคราวนี้พอพอน้ำมันเขาเรียกว่าอะไร
เพื่อม
น้ำมันกระเพื่อมนะคะคราวนี้มันก็จะตื่นแล้วคราวนี้มันก็จะไม่หลบอยู่ใน
น้ำน้ำมันกระพือได้ไหม
ไม่ได้ คราวนี้มันก็จะไม่หลบอยู่ในกอพวกกอผักกอหญ้าอะไรอย่างงี้
ซุกเลยคะเนี่ย
ฮะ
ซุกเลย
มุดเลยไงคะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะสำหรับโคมแรก ประเดิมโคมแรกเลยจะกี่ตัว
ประเดิมโคมแรกก็มาดูวิธีการหว่านแหที่ถูกต้องแล้วกันพี่นุ้ยไหนไอ้ก็ถ่ายคลิปแล้วให้ผู้ชมได้มีประโยชน์บ้างนะครับนี่วิธีการแบ่งนะครับก็จะต้องแบ่งเป็นสามส่วน สามส่วนถามว่าทำไมเอ่อทำไมถึงบานนะครับมันก็คือมันสามส่วนเนี่ยแบ่งประมาณเท่าๆกันนะครับมันก็จะมีแรงเหวี่ยงที่ทำให้บานอันนี้เป็นแหแหไทยนะผมเห็นแหแห
มีแห่พม่าแห่อะไรด้วยเหรอ
ไม่ไม่มีเห็นแหแหจีนนะครับเหวี่ยงยังไงก็บานอ้าว เสียนโด่งขึ้นซะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
เนี่ยปลากำลังจุ๊บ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 เลยเนี่ย โอ้โห เต็ม
แหนี่พอดี
เต็ม
พอดีบ่อเลยนะ
เต็มสระ
ถ้าไม่ได้นี่ เป็นไง
ไม่มีถ้าไม่ได้ก็ไม่มีแค่นั้นแหละ
ถ้าไม่ได้ถือว่าไม่มีปลานะเซียนโด่ง
ครับ ปลาอยู่ในน้ำหมด
ฮะ
ถ้าในนี้ไม่มีก็อยู่ในนา
เดินไปไล่มาได้ไหม
ไม่น่าเข้าอยู่แล้วดินอุดไปแล้วอ่ะ
อ๋อฮะ งมไม่ไหวมั้ง
อยู่ในขี้เลนหมดแล้วมั้ง
เลนขึ้นเข่า
นี่นะครับก็ลุ้นแล้วกันนะครับ
มาแล้วมาแล้วปลากระดีตัวแรก
ฮะ
ปลากระดีตัวแรกมาแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก ตัวเท่านิ้วโป้ง
ตาฝาดหรือเปล่า
มาปลา
อย่าสลัดเยอะดิ
ทำไมวะ
เดี๋ยวปลาหลุด
อ๋อ จริงๆอ่ะเวลาหว่านแหลงไปนะพี่นุ้ยเขาต้องทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีไม่ใช่ว่าลีลาไม่ดึงขึ้นมาสักทีไม่ใช่นะครับเพราะว่า
เขาให้ปลามันดิ้นติดตัก
ให้อ่าให้ปลามันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแล้วหัวก็ไปเสียบตาแห
ติดร่องติดรูแห อ๋อเขาเรียกตาแหไม่ใช่รูแหใช่ไหม
เออโอ้ผมเรียกไปรู้ไงเนี่ย
ก็มันเป็นรูนั่นน่ะ
ไอตอนทอดลงไปนะไม่มีปัญหาละไอตอนที่จะกลับบ้านเนี่ยแหจะล้างตรงไหน
<laughs> น้ำเหมืองก็ไม่มี โอ้โหตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นไหมพี่น้อย
ลากขี้ดินมาด้วยเลย เอ้ยมีปลาอยู่เห็นปลาดิ้นอยู่อ่ะ
นะ
โอ้โห
โอ้โห สารภาพไม่อยากได้แห่คืนเลย
<laughs>
ไม่ได้สองตัวว่ะ
เฮ้ยปลาหมอเนี่ย
นะ
ปลาหมอตัวใหญ่เนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวขึ้นมาดีๆก่อน
เอาไปขึ้นแล้วเหรอเนี่ยนี่มันก็ขึ้นแล้วนะ
<laughs> ให้มันเอามาออกมาจากปากอันนี้ก่อน
หลายตัวอยู่นะ
น่ะน่ะน่ะเหยียบแล้ว
น่าโทษมีนู่นมาถ่ายคลิปจากแกนี่นะแหวกแหวกแหวกไอ้ของพี่นูน่ะ มาบอกก่อน
จากที่ดูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย พี่นุ้ย
อือหือ
เต็มขามึงเลย
เต็มหมดเลย เต็มคาราเบล
โอ้
ได้หมอ
สุดยอด
ตัวหนึ่ง
ที่แท้ทอดสิบโคมก็ได้สิบตัว
โอเค รู้เรื่อง
ผมแล้วตัว
ผมละตัว
นะคะ ครั้งนี้จะเป็น โคมที่สองกำลังไล่ปลาอยู่
เป็นการไล่ปลาไป นี่เหมือนไล่หมา
โดนเมียไล่เลยไล่คนอื่น
ฮะ
โดนเมียไล่เลยไล่คนอื่น
นะ
จากไม่มีแกมึงอะกอปาก
โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
เอาเลย
กอวอด
เอาเลยอะไรไปไม่ขึ้นเลยพี่นุ้ยโน่นตรงสามไปที่นั่นพอขึ้นบุ้มแล้วก็เหวี่ยงเลยมันต้องดูตามสเต็ปด้วย
เอา เอา กันนะนั่นนะ
อ่ะพี่โดงมา
ทิ้งไว้ครึ่งวัน
ดึง ฮะ
ทิ้งไว้ครึ่งวัน
ครึ่งวันมันก็ไม่ทอดแล้ว
นานเกินเหรอโอ้โห
ตัวสามตัว
โอ้โห สี่ตัวคราวนี้ได้คราวนี้ได้เยอะหน่อย คราวนี้ได้เยอะหน่อย โอ้โหเหมือนเราจกขี้โคลนเขาออกจากสระเลยเนาะ
อืม
โอ้โห
ถือถือถือ
วุ้นวุ้นวุ้น
เขาเรียกอะไรนะ คีเปอร์
อ้าว
อีตัวเนี้ยติดไฟเมื่อกี้เนี่ย
ลืม นู่นนะที่ใส่ปลานู่นนะแช่อยู่นู่นนะ
คีเปอร์
ทุกคนพี่นุ้ยก็อยากจะบอกว่าเวลาจะไปเหมาบ่อไปเหมาสระของใครเนี่ย ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนี่ยสองร้อย
ว่ามีปลาไหม
มีไม่ถึงสิบตัว
เราคุ้มมาก
คุ้มอะไร
คุ้ม
คุ้มยังไง
คุ้มแล้ว
เหรอ
ปลาเนี่ยมันอยู่ในนาเราเราเหมาอะเราก็ต้องเสี่ยง เราต้องเสี่ยงดูว่ามันจะมีหรือไม่มีเพราะเราไม่ได้ตักแล้วมัน
อ๋อ
ได้มาเยอะเลย
อันนี้ถือว่าเราได้กำไรแล้วพี่นุ้ย
อ๋อ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ได้รู้นะคะทุกคน
ว่าสองร้อย
ไม่แน่
คุ้มมาก เหมาสระคุ้มมากแค่สองร้อย
เจ้าของใช่ไหม
ใช่
นะคะก็คลิปนี้นะคะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตรงนั้น
นี่นะคะได้
ลื้อตรงนั้นหน่อย
ปลาหมอมาสามตัว
เหยียบเหยียบตรงนั้นหน่อย
ได้พ่อมันแม่มันลูกมัน
นะได้กำไรแล้วเราก็จะปล่อยนะเหมือนเอาตัวขึ้นมาให้ดูนะครับ
ไม่ได้กินเลยนะ
นะ
ไม่ได้กินเลยนะ
อืมก็ เราถ่ายคลิปเราเอาถ่ายคลิปอ่ะพี่โดงปล่อยให้หน่อย
อืม
นะครับก็ให้ช่างโดงปล่อย ปล่อยไว้นี้แหละนะครับก็หากินกันต่อไปนะครับ
อ๋อให้มันไปออกลูก
ใช่เอาตัวขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวปีหน้าเรามาเหมาใหม่
มาอีกเหรอ
ปีหน้าเหมาสองพัน
โอ้โห นี่เรากำลังถอยรถออกจาก ทาง โอเคเห็นไหม
ไม่เห็นไอ้ดง
หาไม่ดู
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไง ฮะ
มันเห็นแต่มันไม่ได้ขับ
ไม่เห็นไหมแล้วกูไม่เห็น ดูป่า
อ่ะเพราะแค่ขับแต่กูไม่เห็น
เอาป่ามันก็ไม่บอกกูด้วย
เอาแล้ว เข้าหมดแล้วต้นมูลต้นไม้
โอ้ หายหรือขวาหรือซ้ายก็ไม่พูดดูมันเลย
เอามันเห็น
มันบอกมันเห็น
แต่มันเห็นว่า
ไอ้โดมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็น
เห็นว่ากูขับเข้าป่าเนี่ยมึงทำไมไม่บอกซ้ายมั่งขวามั่งล่ะเฮ้ย เออบอกโอ้ยก็มองไม่เห็น เห็นของกูแท้ๆดีนะมึงอะ
มันยังบอกมันยังดูทางให้ข้างหลังนั่นน่ะ
มันเห็นไง
แต่มันไม่ได้ขับ
รถมาเปล่า ฮะ
ไม่มี
มอไซค์น่ะ
มีหรือไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
ถ่ายเนี่ยใช่ไหม
โอ้เวรกรรมไอ้ยิบหายไม่มีโอ้ถอยพวดเลยเรียบร้อยไอ้นั่นหงายท้อง
รถหลังก็มา
โอเครอดแล้วพี่นุ้ย
ฮะ
รอดแล้ว
อืมโอเค